นะคะ วิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ วันนี้นะ เรามาดูการเผาถ่านของตาพลกันนะคะ ตาพลกำลังนะคะทำการนะคะ จัดเรียงนะคะ อันนี้คือ ไม้ที่เรานะคะไปเก็บ มาจากทุ่งนานะคะ ที่ทุ่งนาก็ จะมีไม้นะคะ เยอะแยะมากมายทีนี้มันจะรกเราก็จะทำการตัดแต่งกิ่งไม้นะคะตัดแต่งกิ่งไม้เสร็จแล้วเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราก็จะนำกิ่งไม้พวกนี้นะมาตัดเป็นท่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ เราจะนำกิ่งไม้พวกนี้มาตัดเป็นท่อนๆเล็ก ๆนะคะ แล้วเราก็จะนำไปเผานะคะนั่นนะอันนั้นคือ นะตาพลมาเอาอีกแล้วนะคะ อันนั้นคือที่เผาถ่านนะคะตาพลอายุ 71 ปีนะคะ สุขภาพแข็งแรงมากนะคะ เห็นไหมคะ เราอายุแค่นี้ยังสู้แกไม่ได้นะคะเนี่ย ต้องใส่ให้เต็มนะคะ ตอนนี้ตาพลก็กำลังนะคะ เก็บนะคะไม้ที่แกตัดไว้เป็นท่อนๆใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะตัดไว้เป็นท่อนๆนะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าท่อนใหญ่มันจะเอา ใส่ไปใน เครื่องเผาไม่ได้นะคะแกกำลังนะคะ กำลังมานะคะ อันนี้คือท่อนไม้คือไม้คูนแกบอกว่าต้นคูนนะคะ แกตัดมาจากทุ่งนานะคะ แกก็จะเอามาทำเป็นท่อนๆเล็ก ๆนะคะ ท่อนเล็ก ๆนะคะ แล้วก็แกก็จะเอา ไปนะคะ นำไปเผาที่เผาก็คือเห็นไหมคะ จะเป็นถังดำนะคะ ถังใหญ่นะคะเขาทำเป็นที่เผาถ่านนะคะ ตอนนี้แกก็กำลัง นะคะ เสียงไก่นะ แกก็กำลัง เอาขึ้นรถนะคะ เอาขึ้นรถ FC ชอบไหมคะ ชอบไหมชอบก็ยกมือขึ้นนะคะ ยกมือขึ้นหน่อย ให้กำลังใจตาพลนะคะ ก็จะได้มีแรงนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาอะไรมาให้แกกินนะคะ จะได้มีแรงนะคะ ต้องหาเกลือแร่เนาะ ถ้าร้านใกล้ๆก็จะไปซื้อมาให้แกนะคะในร้านอยู่ไกลนะคะ บ้านของน้องสาวมาปลูกไว้นอกๆนะคะ ตาพลก็เต็มรถแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเข็นนะคะ เข็นไปที่เตานะคะ เตาเผาถ่านของเรานะคะกำลังเข็นไปแล้วนะคะ เข็นไปแล้วแข็งแรงไหมคะวัย 71 ปีนะคะ เรา 71 ปีเราจะแข็งแรงได้เท่าตาพลไหมคะ ไม่น่าจะได้เนาะ <laughs> เห็นไหมคะ แกก็จะนะคะ นำไปเรียงนะคะ ในเตานะคะ เช่นเดิมนะคะ นะ ตัดประมาณท่อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะนำมาเรียงนะคะ นำมาเรียงที่เตา เรียงไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยแกจะเรียงไปเรื่อยๆนะคะเรียงจนเต็มนะคะ เรียงจนเต็มเตานะคะถ้าไม่เต็มก็เผาไม่ได้ใช่ไหมพ่อ
เผาได้แต่ไม่ได้น้อย
อ๋อพ่อว่าถ้าไม่เต็มเผาได้แต่มันได้น้อยนะคะ แต่พ่อแกจะทงจะใส่เต็มแน่นอนวันนี้นะคะ พ่อแกก็เรียงไปเรื่อยๆนะคะเรียงไปเรื่อยๆ เรียงให้เต็มนะคะให้เต็มถังนะคะ ตอนนี้แกก็อยู่ในขั้นตอนการเรียงนะคะ ขั้นตอนการเรียง ไม้นะคะใส่ถังให้เต็มนะคะ ตอนนี้ก็เรียงไปเรื่อยๆใกล้เต็มแล้วนะคะ ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วนะคะใกล้เต็มแล้วทุกคนนะคะ ตอนนี้พ่อเรียงไปเรื่อยๆนะคะตาพลนะคะพ่อของน้องแหม่มนะคะ ฟ้าใหม่จะเรียกแกว่าพ่อ <laughs> นับถือกันเป็นพ่ออีกคนหนึ่งนะคะ เรียกพ่อเรียกแม่นะคะ แกกำลังเรียงนะคะ จัดเรียงนะคะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะ ของชาวบ้านชนบทของเรานะคะเราจะอยู่กันแบบพอเพียงนะคะอะไรที่เราทำเองได้นะคะ เราจะทำนะคะเราจะไม่ซื้อนะคะเราจะซื้อ น้อยที่สุดนะคะ เราจะทำเองนะคะส่วนใหญ่สำหรับชาวชนบทบ้านเรานะคะ เราจะไม่ค่อยซื้อ นะคะ เหมือนตาพลนะคะตาพลแกขยันนะคะแกไม่เคยซื้อนะคะ แกทำเองทุกอย่างนะคะ เอาตังค์มาให้ป้าทิพย์เนี่ย มาเอากันในกระเป๋านี่อะเอากระเป๋าจากมือป้าทิพย์ไปแล้วก็เอาเหรียญใส่เอาแบงค์ร้อยออก ตอนนี้ก็ถ่ายทำนะคะชีวิต นะคะ แบบบ้านๆนะคะของชาวชนบทนะคะ ของเรานะคะ ของตาพลนะคะ ตอนนี้ตาพลก็นะคะ เมื่อกี้หลานเอาเหรียญมาให้แลกนะคะ ให้เหรียญให้หลานหยิบจากกระเป๋าไปเองนะคะ เพราะมือตอนนี้มือของฟ้าใหม่นะคะ ทั้งสองมือนะคะ มือหนึ่งถ่ายคลิปสั้น มือหนึ่งก็ไลฟ์สดนะคะ เห็นไหมคะ มือหนึ่งไลฟ์สดอยู่นะคะ เนี่ย มือหนึ่งไลฟ์สดอยู่นะคะ มือหนึ่งก็ <laughs> ถ่ายคลิปสั้นนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จริงๆนะคะ ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ ทั้งไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ทั้งถ่ายทำคลิปสั้นนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเก็บไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่แหละค่ะเขาว่ายูทูบเบอร์นะคะ เราต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ ตอนนี้มือสองมือของฟ้าใหม่ไม่ว่างนะคะ <laughs> ถ่ายทำตาพลอยู่นะคะ ไม่ว่างเลยนะคะ มือสองมือตอนนี้นะคะ เราก็มาดูนะคะ ใกล้เต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะเนี่ยทุกคนนะคะเต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วนะคะ เนี่ย ใกล้เต็มแล้วนะคะ ตอนนี้ ใกล้เต็มแล้วนะคะ ใกล้เต็มแล้วนะคะ อีกสักครู่เดี๋ยวตาพลก็จะทำการเผานะคะ พ่อเผาวันนี้เลยเหรอคะ
ยัง
อ๋อยังนะคะ ใส่ไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใส่ก่อน
พ่อบอกว่าใส่ไว้ก่อนยังไม่เผานะคะ เตรียม เพราะว่า
เตรียมไว้
เตรียมไว้นะคะพ่อบอกว่าเตรียมไว้นะคะ ยังไม่เผานะคะ เป็นยังไงบ้างคะชีวิตนะตาพลนะคะ ชีวิตแบบชาวชนบทแบบบ้านๆนะคะ ที่นะคะ เราเห็นนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ชีวิตแบบนี้นะคะ ก็ จะรู้ว่าชาวชนบทของเรานะคะ เรานะคะ เศษไม้ที่เห็นเนี่ยเราสามารถเอามานะคะ เอามาทำเป็นฟืนก็ได้นะคะทำเป็นฟืนหรือทำแบบจุดนะคะ จุดทำกับข้าวนะคะ อันเล็กๆเราก็เอามาเป็นเชื้อเพลิงได้นะคะ อันใหญ่ๆเราก็จะเอามานะคะ เผาถ่านนะคะ เก็บไว้ใช้เองได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถขายได้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะ พ่อบ๊ายบายก่อนพ่อบ๊ายบาย